ครับสวัสดีครับก็มาอยู่กับชายบ้านนานะครับ นี่ก็คุณปูนะครับ น็อตท่อไอดี หลุดหายหมดครับเลยน้ำมันเครื่องสาดครับ พอดีให้ช่างมาดูช่างบอกว่า นั่งช่างก็ถอดน็อตไปแล้วก็ช่างบอกว่าทำงานไม่ได้นะครับ นี่ครับดินเหลือมุมเดียวนะครับไม่เสร็จสักทีครับเนี่ย สามวันแล้วครับ คุณปู ทำบาปผมอีกแล้วคุณปูเนี่ย โอ้เหนื่อยจริงๆเลย รถก็จอด เหมือนเดิมนะครับ จอดดูสิครับ บางคนก็จอด เมื่อวานก็นอนจนตาบวม วันนี้ก็ทำงานได้ครึ่งวันก็เอาอีกแล้ว ดูเอาแล้วก็มาดูหัวหน้าจรอยสโลปนะครับ วันนี้ หัวหน้าจรอยก็สโลปก็ เกือบแล้วครับเหลือมุมเดียวครับเหลือมุมที่คุณปู่ที่จะเอาดินออกนี่แหละครับ เรามาดูหัวหน้าจรอยสโลปกันนะครับ นี่ครับหัวหน้าจรอยสโลปนะครับ บันไดนี่ไม่รู้ว่าจะเอาออกหรือเปล่า หรือว่าจะเก็บไว้นะครับ นี่ครับ ได้ผมว่าต้องเก็บไว้แน่นอน อนุรักษ์ของเก่าสระเก่า ครับ ก็ สระครับหัวหน้าจรอยเขาสโลป เกือบจะเสร็จแล้วครับ ถอยครับถอยครับ ไม่ได้ครับ ถอยครับไม่ได้ครับเนี่ยครับจะเวียงไม้ใส่ผมอีกแล้วครับนี่ โอ้ย <laughs> ต้องถอยครับ เข้าใกล้ไม่ได้นะหัวหน้าจรวยนี่ ขนาดคนขับด้วยกันก็ยังแกล้งกันนะครับ <coughs> เมื่อวานคุณปู่ก็ช่วยโยนดินโยนไรให้แต่วันนี้หัวหน้าจรุปก็ว่า สโลป จะเก็บงานมุมนี้ให้เสร็จ แล้วก็เหลืออยู่มุมนี้ ที่คุณปู่ขุด ไม่หมดสักทีนะครับเหลือมุมเดียว เหลือดินอยู่ประมาณร้อยกว่าเที่ยวนะครับ ไม่หมดสักทีครับ นี่ ก็การดำเนินครับเหลือมุมเดียวแค่นี้เองครับ โอ้ แค่นี้ครับ แต่วันนี้เขาจะเอา จะสโลปมุมนี้ให้เสร็จครับ เพราะ เนี่ยเท่าแก่จะส่งงานแล้ว อะไร อ่า อ่า เคาะบังกี อ๋อ โอ้นี่เขาเห็นไอเขาเห็น อะไรเนี่ยเห็นเจ๊พึ่งนั่งอยู่ตรงนี้สมพอแต่ก็ เคาะเรียกเนี่ยโอ้ นี่เออ เออ โอ้ อ๋อ มันน่าจะรถแคสซิ่ง แล้วเท่าแก่บอกว่า งานหมดสัญญาแล้วนะครับ งานหมดสัญญาจะ เอจะส่งงานนะครับ ก็จะสโลป ตรงนี้ให้เสร็จภายในวันนี้นะครับ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ต้องถอยไหมต้องถอยครับ โอ้ ถอยครับถอย เผลอไม่ได้กับหัวหน้าจรวยนะครับ ชีวิตมีค่า อย่าริกล้าใกล้หัวหน้าจรวยนะครับ แหม อะไรอยู่ใกล้ไม่ได้นะครับ หัวหน้าจรวยทำได้ทุกอย่าง อืม โอ้ เดี๋ยวก็ไปละ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม